หัวข้อ นอนไม่หลับตอนกลางคืน เพราะต้องเข้าห้องน้ำบ่อย หมออนันต์มี 3. ผลไม้ช่วยคุณได้ สวัสดีครับ ผมหมออนันต์ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง สุขภาพดีหลัง 60 กับหมอ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์หัวข้อ สุขภาพผู้สูงอายุไทย คุณตื่นกลางดึกบ่อยๆ เพื่อเข้าห้องน้ำใช่ไหม คุณพยายามหลับตาลงอีกครั้ง แต่สมองของคุณก็ตื่นตัวเต็มที่แล้วใช่ไหม คุณคุ้นเคยกับความรู้สึกที่ร่างกายส่งสัญญาณฉุกเฉินทุกครั้ง ที่คุณกำลังจะหลับลึกๆ หรือไม่ หลายคนพูดว่า แก่แล้วก็งี้แหละ ใครๆก็ตื่นกลางดึกบ่อยๆ แต่จริงๆ แล้วมันไม่จำเป็นต้องเป็นเช่นนั้นเสมอไป หากคุณตื่นขึ้นมาเข้าห้องน้ำ2หรือ 3 ครั้งทุกคืน นั่นอาจไม่ใช่แค่ปัญหาของความชรา แต่เป็นสัญญาณจากร่างกายที่ต้องการความช่วยเหลือ หากคุณตื่นกลางดึกบ่อยๆ ไตและกระเพาะปัสสาวะของคุณจะไม่มีเวลาพักผ่อน เปรียบเหมือนปั๊มน้ำที่ทำงานตลอดทั้งคืน ไม่ช้าก็เร็วก็จะพังทลาย หากปล่อยให้สภาพเช่นนี้ดำเนินต่อไป ระบบประสาท ระบบต่อมไร้ท่อ และความทรงจำของคุณจะอ่อนแอแรง ร่างกายจะรู้สึกเหนื่อยล้าขาดสมาธิ และเมื่อเช้ามาถึง คุณจะรู้สึกเหมือนเพิ่งผ่านสงครามมา แต่มีข่าวดี เพียงแค่เปลี่ยนนิสัยเล็กๆ น้อยๆ เพียงอย่างเดียว คุณก็สามารถกลับมานอนหลับได้สนิทอย่างเป็นธรรมชาติโดยไม่ต้องใช้ยา และเพิ่มความสามารถในการฟื้นตัวของร่างกาย วันนี้ผมจะมาบอกความลับที่หลายคนไม่เคยรู้มาก่อน นั่นคือผลไม้ธรรมดามา ไม่กี่ชนิดบนโต๊ะอาหารของคุณ สามารถช่วยให้กระเพาะปัสสาวะของคุณพักผ่อนได้อย่างเงียบสงบตลอดทั้งคืน และช่วยให้คุณนอนหลับได้อย่างเต็มอิ่ม ผมชื่อหมออนันต์ ผมเป็นแพทย์อายุรกรรมผู้เชี่ยวชาญที่มีประสบการณ์มากกว่า 30 ปี และปัจจุบันทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลมหาวิทยาลัย ผมได้พบกับผู้สูงอายุหลายพันคนในช่วงเวลานั้น หลายคนบอกว่าฉันนอนไม่หลับเพราะต้องเข้าห้องน้ำตลอดเวลา ผู้ป่วยคนหนึ่งที่ผมจำได้เป็นพิเศษคือ คุณปู่สมศักดิ์ดิวัย 98 ปีเมื่อท่านมาถึงโรงพยาบาล ใบหน้าของท่านแสดงออกถึงความเหนื่อยล้าอย่างลึกซึ้ง ท่านบอกผมว่า หมอครับ ผมจำไม่ได้แล้วว่าครั้งสุดท้ายที่ผมหลับติดต่อกัน 3 ชั่วโมงคือเมื่อไหร่ พอหลับตาลงก็ต้องตื่นอีกแล้ว ผมไม่รีบสั่งยา แต่ผมได้ถามคำถาม 4 ข้อกับท่าน คุณกินอะไรเป็นหลักในตอนเย็น คุณกินอะไรหลัง 20:00 น.คุณรู้สึกปวดปัสสาวะบ่อยขึ้น หลังจากกินอาหารบางชนิดหรือไม่ และคุณเคยลองเปลี่ยนพฤติกรรมการกินในมื้อเย็นบ้างไหม คำตอบของคุณปู่สมศักดิ์ดิชัดเจน ผมกินขนมปังทาแยมสตรอเบอรี่กับชาอุ่นๆ ถ้าหิวก็กินเยลลี่นิดหน่อย ดูเผินๆ เหมือนจะเป็นอาหารเพื่อสุขภาพ แต่ในทางการแพทย์นี่คือส่วนผสมที่สมบูรณ์แบบ ที่ทำให้กระเพาะปัสสาวะของคุณทำงานตลอดทั้งคืน น้ำตาลในแยมและเยลลี่ คาเฟอีนปริมาณเล็กน้อยในชา และโซเดียมที่ซ่อนอยู่ในขนมปัง ทั้งหมดนี้เป็นสาเหตุที่ทำให้กระเพาะปัสสาวะถูกกระตุ้นมากเกินไปทำให้รู้สึกปวดปัสสาวะตลอดทั้งคืน ดังนั้นผมจึงอธิบายให้ท่านฟังว่า คุณนอนไม่หลับไม่ใช่เพราะอายุ แต่เป็นเพราะอาหารที่คุณกินก่อนนอนทำให้ร่างกายไม่ได้พักผ่อน ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา เราก็เริ่มเปลี่ยนแปลงทีละเล็กทีละน้อย เราปรับอาหารเย็น หลีกเลี่ยงอาหารหวาน และช้าหลัง 20:00 นอน และแทนที่จะกินผลไม้ที่ช่วยให้กระเพาะปัสสาวะสงบลง เพียง 10 วันต่อมา คุณปู่สมศักดิ์ดีก็โทรหาผม เสียงของท่านสดใสอย่างไม่น่าเชื่อ หมอครับ เมื่อคืนผมตื่นแค่ครั้งเดียวเอง แล้วก็หลับต่อได้เลย ณ จุดนั้นผมมั่นใจว่าเรื่องนี้ต้องบอกให้คนจำนวนมากรู้ มีคนจำนวนมากเกินไปที่คิดว่าการเข้าห้องน้ำกลางดึกเป็นเรื่องปกติเพราะอายุมากแล้ว แต่เพียงแค่เปลี่ยนนิสัยเล็กๆ น้อยๆ ร่างกายก็มีความสามารถในการฟื้นตัวได้เอง หากคุณกำลังนอนกระสับกระส่ายทุกคืน โปรดอยู่กับผมจนจบ วันนี้สิ่งที่ผมจะบอก จะช่วยให้กระเพาะปัสสาวะของคุณ หลับได้ตลอดทั้งคืน และเป็นวิธีธรรมชาติโดยสมบูรณ์ ไม่มีผลข้างเคียง และไม่ต้องใช้ยา หากคุณต้องการทราบรายละเอียดเพิ่มเติมว่า ผมช่วยให้คุณปู่สมศักดิ์กลับมานอนหลับได้อย่างไร โปรดสมัครสมาชิกช่องนี้ และฝากหมายเลข 2 ไว้ในความคิดเห็น และอย่าลืมดูวิดีโอถัดไปด้วย บางทีการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆ ในคืนนี้ อาจยุติการนอนไม่หลับมายาวนานของคุณก็ได้ เมื่อผมถามผู้สูงอายุในคลินิกของผม ส่วนใหญ่ตอบคล้ายๆกันว่า คงเป็นเพราะดื่มน้ำเยอะไปหน่อย คงเป็นเพราะท้องเย็นไปหน่อย แก่แล้วก็งี้แหละ แต่จริงๆ แล้วนั่นไม่ใช่เหตุผลที่แท้จริง ร่างกายของเราไม่ได้ถูกสร้างมาให้ตื่นขึ้นมา 3 หรือ 4 ครั้งทุกคืน หากสิ่งนั้นเกิดขึ้นซ้ำๆ แสดงว่าระบบการกรองและเก็บปัสสาวะ นั่นคือไตและกระเพาะปัสสาวะกำลังทำงานผิดปกติ ในตอนกลางวัน ร่างกายของเราเคลื่อนไหว พูดคุย กินอาหาร และเลือดไหลเวียนสม่ำเสมอ ดังนั้นไตและกระเพาะปัสสาวะจึงสามารถกรองน้ำได้อย่างมั่นคง แต่เมื่อถึงเวลากลางคืน เรานอนลง แรงดันในช่องท้องจะเปลี่ยนไป และเลือดจะไหลเวียนไปยังไตมากขึ้น ในเวลานี้ หากกระเพาะปัสสาวะมีการอักเสบเล็กน้อย หรือไวต่อสิ่งกระตุ้น หรือถูกกดทับจากลำไส้หรือต่อมลูกหมาก ก็จะส่งสัญญาณไปยังสมองทันทีว่า ต้องเข้าห้องน้ำเดี๋ยวนี้ เนี่ย แล้วคุณก็จะตื่นขึ้นมา หลายคนคิดว่าเป็นเพราะดื่มน้ำเยอะ แต่ปัญหาที่แท้จริงคือ ร่างกายไม่สามารถเก็บปัสสาวะได้อย่างถูกต้องในตอนกลางคืน และปัจจัยที่ใหญ่ที่สุดที่มีอิทธิพลต่อสิ่งนี้ คือสิ่งที่คุณกินและดื่มก่อนนอน ผมจำผู้ป่วยคนหนึ่งได้ คุณป้ามาลี วัย 72 ปี ท่านเหนื่อยล้าจากการนอนไม่หลับและอ่อนเพลียเรื้อรัง ท่านบอกว่า หมอคะ ตอนนี้ฉันเดินทางไม่ได้แล้วค่ะ ถ้าไปนอนที่แปลกๆต้องตื่น 4-5 ครั้ง อายมากเลยค่ะ ผมถามถึงพฤติกรรมการกินตอนเย็น ท่านบอกว่าดื่มชาคาโมเมลทุกคืนเพื่อช่วยให้นอนหลับ ผมยิ้มและถามเบาๆว่า คุณป้าทราบไหมคะว่าชาคาโมเมลมีคาเฟอีนปริมาณเล็กน้อย และสามารถกระตุ้นระบบประสาทได้เล็กน้อย ท่านตาโตด้วยความประหลาดใจ ที่จริงแล้วไม่เพียงแต่ชาคาโมไมล์เท่านั้น ชามะนาว ชาเปปเปอร์มินต์แม้แต่ชาวาเลเรียน และชาสมุนไพรช่วยในการนอนหลับ ก็มีส่วนทำให้ร่างกายตื่นตัวผิดเวลา ชาเหล่านี้จะเพิ่มการทำงานของไต และกระตุ้นกระเพาะปัสสาวะ ส่งผลให้กระเพาะปัสสาวะไม่ได้พักผ่อนตลอดทั้งคืน ไม่ใช่แค่ชาเท่านั้น หลายคนคิดว่าการกินผลไม้ก่อนนอนนั้นดีต่อสุขภาพ แต่ผลไม้ทุกชนิดก็ไม่ดีในตอนกลางคืน ตัวอย่างเช่น กล้วย องุ่น มะม่วง ผลไม้เหล่านี้แม้จะเป็นธรรมชาติ แต่ก็มีน้ำตาลที่ดูดซึมเร็วมาก หากกินในตอนกลางคืน ระดับน้ำตาลในเลือดจะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว และร่างกายจะพยายามขับน้ำออกเพื่อรักษาสมดุล ผลที่ตามมาคือ กระเพาะปัสสาวะถูกกระตุ้นทำให้คุณตื่นขึ้นมาอีกครั้ง ความผิดพลาดอีกอย่างที่พบบ่อย คือการเลือกโจ๊กหรือซุป เพื่อรับประทานอาหารเบาๆ ดูเหมือนจะไม่มีภาระหนัก แต่มีน้ำและแป้งมากทำให้ใช้เวลาในการย่อยนาน ร่างกายจะต้องส่งเลือดไปย่อยอาหารตลอดทั้งคืน และอวัยวะที่ควรจะพักผ่อนก็ตื่นตัวอยู่ดี ในที่สุดร่างกายก็จะตื่นขึ้นมากลางดึก เพื่อชดเชยน้ำที่ค้างอยู่ นอกจากนี้ ยังมีอาหารที่ดูเหมือนไม่เป็นอันตราย แต่จริงๆ แล้วส่งผลต่อการนอนหลับ เช่น ช็อกโกแลต พาสต้า นมหวาน โยเกิร์ตที่มีน้ำตาล เป็นต้น อาหารเหล่านี้ทำให้ลำไส้ขยายตัวและผลิตก๊าซ ปัญหาคือลำไส้และกระเพาะปัสสาวะอยู่ใกล้กันมาก เมื่อลำไส้พองตัวเนื่องจากก๊าซ แรงดันนั้นจะกดทับกระเพาะปัสสาวะทำให้เกิดสัญญาณหลอกว่าต้องไปเข้าห้องน้ำทั้งที่กระเพาะปัสสาวะยังไม่เต็ม ดังนั้นผมจึงมักจะบอกผู้ป่วยเสมอว่า ถ้าท้องอุ่นและสบาย กระเพาะปัสสาวะก็จะสบาย นี่ไม่ใช่แค่คำพูดธรรมดา อาหารที่ทำให้ท้องอืด รอบ่อย หรืออึดอัด สามารถกระตุ้นกระเพาะปัสสาวะและรบกวนการนอนหลับได้ และยังมีอาหารอีกประเภทหนึ่งที่อันตรายกว่าที่คิด นั่นคืออาหารมันๆ ที่เก็บไว้ในตู้เย็นหลายวัน เช่น ซี่โครงหมู ไส้กรอก แฮม เป็นต้น อาหารเหล่านี้ทำให้ตับและไตไม่ได้พักผ่อน ระบบล้างพิษทำงานหนักเกินไปตลอดทั้งคืน ร่างกายจะเข้าสู่ภาวะตื่นตัว และกระเพาะปัสสาวะก็จะตึงเครียดตามไปด้วย ในที่สุด อาหารเย็นของคุณจะตัดสินว่าคุณจะนอนหลับอย่างสงบ หรือนอนกระสับกระส่ายตลอดทั้งคืน ดังนั้นก่อนที่จะโทษอายุหรือยา โปรดพิจารณาสิ่งที่คุณกินหลัง 18 0 0 นอน ผมมักจะให้การบ้านง่ายๆ กับผู้ป่วยเสมอ ลองจดบันทึกพฤติกรรมการกินก่อนนอนเป็นเวลา 3 วันดูสิ เมื่อคืนฉันกินอะไร ดื่มอะไร และตื่นกี่ครั้ง ส่วนใหญ่จะประหลาดใจที่พบว่าวันที่กินชา ผลไม้หวาน หรือซุป เป็นวันที่นอนไม่หลับตลอดเวลา เมื่อคุณตระหนักถึงรูปแบบนั้นได้ คุณก็แก้ปัญหาไปแล้วครึ่งหนึ่ง จากนั้นคุณก็จะควบคุมการนอนหลับได้ ไม่ใช่ร่างกายอีกต่อไป คุณจะไม่ตื่นกลางดึกโดยไม่มีเหตุผลอีกต่อไป ตอนนี้ผมจะเล่าเรื่องต่อไป ที่ผมมักจะแนะนำผู้ป่วยเสมอ นั่นคือผลไม้ 3 ชนิดที่ควรกินในตอนกลางคืน ซึ่งช่วยให้กระเพาะปัสสาวะสงบลง ช่วยให้ร่างกายฟื้นตัว และช่วยให้นอนหลับได้สนิท ผลไม้เหล่านี้ไม่แพงและหาไม่ยาก คุณจะพบได้ง่าย ๆ ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตใกล้บ้านคุณ เมื่อผมเริ่มศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างอาหารเย็นกับการนอนหลับอย่างลึกซึ้งขึ้น ผมก็มั่นใจว่าร่างกายของเราสามารถกลับมามั่นคงได้โดยสัญญาณเล็กๆ น้อยๆ เพียงอย่างเดียว และสัญญาณนั้นก็ไม่ได้อยู่ไกลออกไป แต่เป็นผลไม้ที่เราคุ้นเคยรอบตัวเรา โดยเฉพาะผลไม้ที่ช่วยให้กระเพาะปัสสาวะสงบลง และช่วยให้ไตทำงานได้อย่างอ่อนโยน ในขณะที่เรานอนหลับหลังจากทดลองผลไม้หลายสิบชนิดกับผู้ป่วย ผมพบว่ามีเพียง 3 ชนิดเท่านั้น ที่แสดงผลลัพธ์ที่สม่ำเสมอและชัดเจน นั่นคือ ลูกแพร แตงโม และแครนเบอร์รี่ ผลไม้ที่ผมเรียกว่าเพื่อนใหม่ของการนอนหลับ ก่อนอื่น ผมขอนึกถึงเรื่องราวของคุณปู่สมศักดิ์ดี วัย 98 ปีท่าน ที่ตื่น 3 ครั้งทุกคืน ผมแนะนำให้ท่านหยุดดื่มชาและของหวานในตอนเย็น และลองกินลูกแพรสดครึ่งลูกประมาณ 19 0 0 1 ลูกแพรมีดัชนีน้ำตาลต่ำ อุดมไปด้วยน้ำธรรมชาติและโพแทสเซียม ซึ่งช่วยให้ไตขับปัสสาวะได้อย่างอ่อนโยน แต่ไม่กระตุ้นกระเพาะปัสสาวะ นอกจากนี้ ลูกแพรยังมีเพคติน ซึ่งเป็นใยอาหารที่ละลายน้ำได้ ช่วยในการย่อยอาหารและลดแรงดันในช่องท้อง หลายคนไม่ทราบว่าเมื่อแรงดันในช่องท้องลดลง คุณภาพการนอนหลับก็จะดีขึ้นตามไปด้วย เมื่อผมบอกคุณปู่ว่า ถ้ากินลูกแพรตอนเย็น จะช่วยให้นอนหลับได้ลึกขึ้น ท่านหัวเราะและพูดว่า ลูกแพรเหรอ มันก็แค่ผลไม้ที่กินตอนกระหายน้ำไม่ใช่เหรอ แต่1 สัปดาห์ต่อมา คุณปู่ก็กลับมาพร้อมกับใบหน้าที่ตื่นเต้น หมอครับ ผมไม่คิดว่ามันจะง่ายขนาดนี้ ตอนนี้ผมตื่นแค่ครั้งเดียวแล้ว หลับต่อได้เลย ผมยิ้ม นี่คือสิ่งที่ผมอยากได้ยิน บางครั้งการแพทย์ก็ไม่ได้เกี่ยวกับการหายาใหม่ แต่เกี่ยวกับการทำความเข้าใจว่าร่างกายต้องการอะไรอย่างแท้จริง หากคุณต้องการลอง โปรดจำไว้ว่า ลูกแพรต้องเป็นผลไม้สด ห้ามใช้ลูกแพรกระป๋อง กินแค่ครึ่งลูกเท่านั้น ห้ามกินพร้อมกับอาหารรสจัดจ้านหรือเผ็ด กินประมาณ 1 ชั่วโมงหลังอาหารเย็น ผลไม้ชนิดที่ 2 คือ แตงโม แต่มีเงื่อนไขสำคัญคือต้องรักษาระดับและเวลา หลายคนบอกว่า แตงโมมีฤทธิ์ขับปัสสาวะแรง จะรบกวนการนอนหลับไม่ใช่หรอ นั่นเป็นเพราะกินผิดเวลา หากกินในปริมาณที่เหมาะสม ในเวลาที่เหมาะสม แตงโมจะช่วยให้ไตผ่อนคลาย และปรับสมดุลของน้ำในร่างกาย แตงโมมีไลโคปีน ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีประสิทธิภาพสูง ช่วยปรับปรุงการไหลเวียนโลหิตในไต และบรรเทาการอักเสบเล็กน้อยในกระเพาะปัสสาวะ นอกจากนี้ยังมีซิทรูลีน ซึ่งเป็นกรดอะมิโนธรรมชาติที่ช่วยให้หลอดเลือดคลายตัวอย่างอ่อนโยน ลดแรงดันในระบบทางเดินปัสสาวะ ดังนั้นผมจึงมักจะพูดว่า ถ้าอยากกินแตงโม ให้กินแค่ชิ้นเล็กๆ ประมาณ 100 กรัมตอน 18-30 นอน เท่านั้น หากกินหลังจากนั้นน้ำจะกระตุ้นกระเพาะปัสสาวะตลอดทั้งคืน แต่ถ้ากินก่อนหน้านั้นร่างกายจะดูดซึมและขับออกได้อย่างเบาๆ ก่อนนอน นอกจากนี้แตงโมยังเป็นทางเลือกที่ดีแทนอาหารหวาน เป็นทางเลือกที่สมบูรณ์แบบสำหรับผู้สูงอายุที่ชอบกินขนมหวาน หรือลูกอมในตอนกลางคืน คุณป้าสมศรีวัย 69 ปี เป็นตัวอย่างที่ดี ท่านทรมานจากปัสสาวะบ่อยในตอนกลางคืนมานานกว่า 5 ปี และกินยาหลายชนิด แต่ก็ไม่ได้ผล หลังจากที่ผมแนะนำกดลูกแพรแตงโมไป 10 วัน ท่านบอกว่า ช่วงนี้ฉันนอนหลับติดต่อกันได้ถึง 5 ชั่วโมงเลยค่ะ ตื่นเช้ามาสมองปลอดโปร่ง รู้สึกแบบนี้นานแล้วค่ะ และผลไม้ชนิดที่ 3 สุดท้าย แครนเบอร์รี่ ที่มีพลังเล็กแต่ทรงประสิทธิภาพ ในประเทศไทยอาจไม่คุ้นเคยเท่าลูกแพรหรือแตงโม แต่มีการศึกษาทั่วโลกมากมายที่พิสูจน์แล้วว่ามีประสิทธิภาพในการปกป้องกระเพาะปัสสาวะ และทางเดินปัสสาวะ ส่วนประกอบสำคัญของแครนเบอร์รี่คือโปรแอนโทไซยานิดิน ซึ่งช่วยป้องกันไม่ให้แบคทีเรียเกาะติดกับผนังกระเพาะปัสสาวะ นี่คือกุญแจสำคัญในการแก้ปัญหาการติดเชื้อทางเดินปัสสาวะเล็กน้อยที่เกิดขึ้นซ้ำๆ นอกจากนี้แครนเบอร์รี่ยังช่วยรักษาระดับ pH ของปัสสาวะให้คงที่ ช่วยให้สภาพแวดล้อมภายในร่างกายสมดุลตลอดทั้งคืน โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ป่วยหญิง ผมแนะนำให้กินแครนเบอร์รี่แห้งที่ไม่ใส่น้ำตาล 1 ช้อนโต๊ะ หรือดื่มน้ำแครนเบอร์รี่เข้มข้น 100% 50 มิลลิลิตร เจือจางกับน้ำ เวลาก็สำคัญเช่นกัน คือระหว่าง 17:30 ถึง 19:00 น.ห้ามเด็ดขาดหลัง 20:00 น.ช่วงเวลานี้เหมาะที่สุด เพราะร่างกายจะดูดซึมสารอาหารได้โดยไม่เป็นภาระในตอนกลางคืน คุณป้าสมจิต อดีตผู้ป่วยของผม เคยเชื่อว่าการดื่มนมอุ่นๆก่อนนอนจะช่วยให้นอนหลับได้ดี หลังจากที่ผมแนะนำน้ำแครนเบอร์รี่ไปได้1 สัปดาห์ ท่านบอกว่า หมอคะ เมื่อคืนฉันหลับลึกมาก ตื่นมาก็6 โมงเช้าแล้วค่ะ ตกใจมากเลยค่ะ ลูกแพรแตงโม แครนเบอร์รี่ ผลไม้ 3 ชนิดนี้มีพลังที่เรียบง่าย แต่น่าทึ่ง หากบริโภคอย่างถูกวิธี ร่างกายจะกลับมามีจังหวะการฟื้นตัวได้เอง ไตจะถูกชำระล้างอย่างอ่อนโยน กระเพาะปัสสาวะจะสงบลง ความตึงเครียดของเส้นประสาทจะผ่อนคลาย และการไหลเวียนโลหิตจะสม่ำเสมอ สิ่งที่ดีที่สุดคือไม่มีผลข้างเคียงไม่ต้องใช้ยา และปลอดภัยอย่างสมบูรณ์สำหรับผู้สูงอายุ ผมมักจะบอกผู้ป่วยเสมอว่า ร่างกายไม่ต้องการความสมบูรณ์แบบ แค่ต้องการให้คุณรับฟังมันเท่านั้น เพียงแค่เปลี่ยนการเลือกอาหารและเวลาในการกินเล็กน้อย ร่างกายก็จะกลับมามีจังหวะของตัวเอง และบางครั้งเพียงแค่ลูกแพร1ชิ้น แตงโม1คำ หรือแครนเบอร์รี่1ช้อนโต๊ะ ก็สามารถนำความสงบสุขกลางดึกที่หายไปหลายปีกลับคืนมาได้ ต่อไปนี้ผมจะแนะนำ 5. ขั้นตอนสำหรับกิจวัตรประจำวันในตอนเย็น เพื่อรวมผลไม้ 3 ชนิดนี้ เข้ากับอาหารและวิถีชีวิตของคุณอย่างเป็นธรรมชาติ หากคุณทำตามกิจวัตรนี้อย่างสม่ำเสมอ ค่ำคืนของคุณจะกลับมาเงียบสงบ อ่อนโยน และหลับลึกอีกครั้ง ตลอดหลายปีที่ผ่านมาในการดูแลผู้สูงอายุ ผมได้ตระหนักถึงสิ่งหนึ่งที่ทรงพลังกว่ายาใด ๆ นั่นคือนิสัยที่ถูกต้อง ยาเป็นเพียงความช่วยเหลือชั่วคราว การรักษาที่แท้จริง เริ่มต้นจากการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิต หากคุณต้องการยุติปัญหาการตื่นกลางดึกบ่อยๆ เพื่อเข้าห้องน้ำ โปรดลองทำตามตั้งแต่คืนนี้ นี่คือกิจวัตรตอนเย็น 5. ขั้นตอนที่ผมเรียกว่า พิธีกรรมแห่งการพักผ่อนของร่างกาย ขั้นตอนที่ 1 กินอาหารเย็น แต่เนิ่นๆ และเบาๆ เวลาอาหารที่เหมาะสมคือไม่เกิน 19 30 นัน เพื่อให้กระเพาะอาหารมีเวลาอย่างน้อย 2 ชั่วโมงในการย่อยอาหาร และร่างกาย พร้อมที่จะพักผ่อนอย่างเต็มที่ อาหารเย็นไม่จำเป็นต้องซับซ้อน อาหารที่อุ่นอ่อนนุ่ม ไม่เค็ม และไม่มันก็เพียงพอแล้ว ตัวอย่างเช่น ไข่ต้มกับมันเทศบดหรือโจ๊กถั่วเลนทิลอุ่น แปะ เบอร์ เบอร์ กับลูกแพรสด1ชิ้น สิ่งสำคัญคือปริมาณ แต่เป็นการส่งสัญญาณให้ร่างกายว่า ถึงเวลาพักผ่อนแล้ว ไม่ใช่เวลาทำงาน หากกินอาหารเย็นช้า หรืออาหารมันๆ ระบบย่อยอาหารจะทำงานตลอดทั้งคืนทำให้ตับและไตไม่ได้พักผ่อน นั่นคือสาเหตุของการตื่นกลางดึก ขั้นตอนที่ 2 ดื่มน้ำอย่างชาญฉลาด หลายคนบอกว่าถ้าดื่มน้ำน้อย ตอนกลางคืนก็กระหายน้ำสิ แต่ปัญหาไม่ใช่ปริมาณ แต่เป็นเวลา ดื่มน้ำ 80% ของปริมาณที่แนะนำต่อ วันก่อน 18:00 นั้นระหว่าง 18:00 นั้นถึง 20:00 น.เพียงพอแล้วที่จะดื่มน้ำอุ่นเพียงไม่กี่จิบ เมื่อกระหายน้ำจริงๆหลัง 20:00 น ควรให้ไตและกระเพาะปัสสาวะได้พักผ่อน หากปากแห้งให้บ้วนปากด้วยน้ำเกลืออุ่นๆเบาๆ หรืออมแอปเปิลฝานบางๆในปาก แล้วปล่อยให้ละลาย วิธีนี้ช่วยบรรเทาความกระหายน้ำโดยไม่กระตุ้นกระเพาะปัสสาวะ ไม่จำเป็นต้องหยุดดื่มน้ำ เพียงแค่ปรับเปลี่ยนอย่างชาญฉลาด ขั้นตอนที่ 3 เข้าห้องน้ำ2 ครั้งก่อนนอน อาจฟังดูแปลกๆ แต่วิธีนี้มีประสิทธิภาพมาก เข้าห้องน้ำ1ครั้ง 20 นาทีก่อนนอน จากนั้นแปรงฟันและเตรียมตัวเข้านอน แล้วเข้าห้องน้ำอีกครั้งก่อนนอน เหตุผลที่เข้าครั้งที่2คือ เพื่อล้างกระเพาะปัสสาวะให้หมดจด หากมีปัสสาวะเหลืออยู่เพียงไม่กี่มิลลิลิตร ก็สามารถส่งสัญญาณให้ร่างกายตื่นขึ้นมากลางดึกได้ ลองทำตามวิธีนี้เป็นเวลา 3 วัน คุณจะรู้สึกถึงความแตกต่างที่น่าทึ่ง ขั้นตอนที่ 4 ผ่อนคลายระบบประสาทและการหายใจ กระเพาะปัสสาวะ ไม่เพียงได้รับผลกระทบจากน้ำเท่านั้น แต่ยังตอบสนองต่อความเครียดด้วย หลายคนพยายามเร่งตัวเองให้นอนหลับ แต่กลับทำให้ตื่นตัวมากขึ้น เพราะความคิดที่ว่า ต้องนอนเองก็กระตุ้นสมอง ดังนั้นลองทำตามนี้ นอนหงายสบายๆ หายใจเข้าลึกๆทางจมูกเป็นเวลา 6 วินาที แล้วหายใจออกช้าๆทางปากเป็นเวลา 8 วินาที ทำซ้ำ 5 ครั้ง นี่ไม่ใช่แค่การออกกำลังกายการหายใจ แต่เป็นการสั่งการระบบประสาทว่า ทุกอย่างเสร็จแล้วตอนนี้พักผ่อนจริงๆ ผู้ป่วยหลายคนของผมบอกว่า รู้สึกเหมือนร่างกายได้เรียนรู้วิธีการนอนหลับอีกครั้งในเวลาไม่กี่วัน ขั้นตอนที่ 5 ผลไม้ กุญแจสุดท้าย ผลไม้ 3 ชนิดที่ผมได้กล่าวไปแล้ว นั่นคือ ลูกแพร แตงโม แครนเบอร์รี่ เลือกชนิดที่เหมาะกับร่างกายของคุณมากที่สุด ไม่จำเป็นต้องกินเยอะ เพียงครึ่งส่วนก็เพียงพอแล้ว ตัวอย่างเช่น ลองทำตามนี้ วันจันทร์ทัน กินลูกแพรครึ่งลูกตอน 19:00 น วันอังคาร กินแตงโมชิ้นเล็กๆ 1 ชิ้น ตอน 18:30 น วันพุธ ดื่มน้ำแครนเบอร์รี่เข้มข้น 50 มิลลิลิตร เจือจางกับน้ำตอน 18:00 น จากนั้นก็สลับกัน กินแบบนี้และจดบันทึกทุกเช้าว่า เมื่อคืนตื่นกี่ครั้ง กลับไปนอนหลับง่ายไหม รู้สึกเบาตัวในตอนเช้าไหม เพียง2 สัปดาห์ คุณก็จะค้นพบจังหวะและกฎเกณฑ์ของร่างกายคุณเอง นั่นคือการแพทย์เฉพาะบุคคลที่เป็นธรรมชาติที่สุด ผมมักจะบอกผู้ป่วยเสมอว่า สุขภาพไม่ใช่ความสมบูรณ์แบบ แต่เป็นความมั่นคง หากคุณทำได้ถูกต้อง เพียง 70% ร่างกายก็จะเติมเต็ม ส่วนที่เหลือ 30% ให้คุณเอง ดังนั้นตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป อย่าตั้งใจว่าจะต้องนอนหลับตลอดทั้งคืน แต่ให้ทำตามนี้ คืนนี้ลองหลับให้ลึกขึ้นอีกสัก1 ชั่วโมง การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆ นั้นจะเปลี่ยนร่างกายของคุณไปโดยสิ้นเชิง คุณจะรู้สึกเบาตัวในตอนเช้า ผิวพรรณจะสดใสขึ้น ความจำและสมาธิก็จะดีขึ้น เหนือสิ่งอื่นใด แทนที่จะคิดว่า แก่แล้วก็ช่วยไม่ได้ คุณจะมีความหวังว่า ร่างกายของฉันยังสามารถฟื้นตัวได้อย่างเต็มที่ คุณปู่สมศักดิ์ดีที่ทำตามนิสัยนี้อย่างสม่ำเสมอเป็นเวลา 3 เดือน บอกผมว่า หมอครับ ตอนนี้ผมตื่นเมื่อพระอาทิตย์ขึ้นแล้ว เหมือนตอนหนุ่มๆเลย ท่านหัวเราะ และผมรู้สึกอบอุ่นในใจ เพราะนั่นไม่ใช่ความสำเร็จทางการแพทย์ แต่เป็นช่วงเวลาที่คนคนหนึ่งพบความสงบในร่างกายของตัวเอง หากคุณกำลังดูวิดีโอนี้อยู่ โปรดลองทำตามกิจวัตร 5 ขั้นตอนนี้ตั้งแต่คืนนี้ และหากคุณรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลง โปรดแบ่งปันเรื่องราวของคุณ เพราะนั่นจะเป็นแสงแห่งความหวังสำหรับคนอื่นๆ ขอขอบคุณที่รับฟังจนจบ ผมหมออนันต์ แพทย์อายุรกรรมผู้เชี่ยวชาญ 30 ปี ผมหวังว่าคืนนี้คุณจะได้นอนหลับอย่างสงบ หลับลึก และตื่นเช้ามาด้วยพลังงานเต็มเปี่ยม หากวิดีโอนี้มีประโยชน์ โปรดกดติดตาม กดไลค์ และฝากหมายเลข1ไว้ในความคิดเห็น เพื่อที่ผมจะได้แบ่งปันเรื่องราวสุขภาพดีๆเพิ่มเติมอีกมากมาย เพื่อสุขภาพของคุณ และค่ำคืนที่สงบสุขที่คุณสม